ว้าว <chuckles> วับวับวับ ไปแล้วทีนี้ไปแล้วเห็นคุณยายแล้ว อยู่ตรงหน้าคุณยายเลยค่ะ <laughs> กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว โอ้ยเสียงจักจั่นดังมากค่ะ อีกแล้ว <laughs> เอออู้ปลาปลา ดิ้นแรงมากค่ะ อยากดูนก อยากดูนก ดูปลาดูปลา โอ้ โอ้ โอ้ปลาปลา ทางโน้นก็จะเป็นนกตัวน้อย นกตัวน้อยค่ะ นั่นนั่นนั่นมาแล้วมาแล้ว เอา อู้อู้ ดูหลังปลาตะเพียนอู้อู้ เยอะเลยค่ะ อ๋อกระโดดหนีปลา โอ้ กาดำน่าจะไปกวนเขาตลอดค่ะ โอ้กินปลาได้ไหมอ่ะ ไม่ได้โอ้กลับไปแล้ว <laughs> กลับ ฝูงปลาขึ้นตรงไหนกาดำก็จะมาตรงนั้นเลยค่ะ โอ้ยดิ้นแรงมาก นั่น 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 กาดำจะจับปลานั่น นั่นนั่นนั่น ไวมาก เอา ตัวใหญ่ คุณยายเดิน คุณยายจะเดินไปใกล้ๆค่ะตอนนี้อยู่ไกล ซูมเอาค่ะตอนนี้ จะเดินไปดูจะเดินไปดูใกล้ๆ <chuckles> นกน้อย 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 นกตัวน้อยๆอะค่ะ เว้ย กาก็เยอะมากค่ะ เอากลับอีกแล้ว กลับมาอีกแล้ว เอาไปแล้วค่ะ เอา โอ้ โอ้โห ใหญ่มากค่ะ เรือลาดตระเวนนะ โน่นนะคะ ไปอีกแล้ว ออกจากฝั่งแล้ว ดูตามฝั่ง ยาวมากเลยค่ะ เป็นเมตรเมตรเลยค่ะ ไปแล้ว ลงน้ำลึกไปแล้ว โอ้ ยาวๆทั้งนั้นเลย เห็นแต่หลังค่ะ โอ้ โอ้ เสียงเครื่อง <laughs> เสียงเครื่องดังขึ้นมาเลยค่ะ ตัดต้นไม้ <laughs> ตัดแต่งต้นไม้ค่ะ โอ้ย จะปิดเครื่องไว้แล้วค่ะ ดังมากเลย ปลาก็เยอะ นู่นน่ะ ปลาก็ไม่เห็นไม่ชัดเลย แดดไม่แรงค่ะ นู่นนะคะ เป็นทิวไปเลยค่ะ ตัวเล็กตามฝั่ง โอ้ เสียงเครื่องมาอีกแล้ว เราจะมองเห็นหน่อยถ้า มีแสงแดด โอ้ ยาวมากเลยค่ะตัวนี้ โอ้ เสียงปลาดิ้นแรงมากค่ะ กลางบึงค่ะ <laughs> ตกใจหมดเลยนึกว่าใครกระโดดน้ำ กลุ่มนู้นนะคะ นู่นนู่นนู่น นกมาค่ะ โอ้โหสีส้มมาจากไหนนั่น เอาไปแล้วไปแล้ว โอ้มาทุกแบบปลาเลยค่ะนั่งเงียบๆมองอยู่นี่ นี่ค่ะ โอ้ปลาเล็กปลาน้อยปลา กาดำไม่มาค่ะ ถ้ากาดำเห็นนี่ โอ้โห กลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่ไปกลุ่มเล็กก็ ผ่านไปผ่านมา ถ้ากระโดดแบบนี้น่าจะปลาใหญ่มาค่ะ ปลาใหญ่จะมากวนเขา โอ้ยเสียงกามาเป็นฝูงอีกแล้วค่ะ กลุ่มนี้มาเยอะเลยค่ะนี่ เขาจะมาเป็นรอบเป็นรอบเป็นรอบกัน ไปอีกแล้วเงียบไปอีกแล้วค่ะเดี๋ยวเขามาอีก ตัวใหญ่ตัวใหญ่ <laughs> โอ้ใหญ่มากค่ะ ขึ้นมาเมื่อกี้ เอานกมาอีกแล้วค่ะสองตัวสองตัวค่ะมาทางนี้แล้ว สองตัวอยู่ใกล้ๆคุณยายนี่ค่ะ <laughs> เอาตัวนี้มา ตัวนี้มาค่ะ นั่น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  นิ่งแล้ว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  ตัวขาวไปแล้วตัวขาวไปแล้ว มีการร้องเสียงดังด้วย ตัวนี้ไม่ไปค่ะตัวนี้ยังอยู่ ตัวนี้เห็นปลาค่ะ ตัวนี้ยังจ้องปลาอยู่ค่ะ โอ้เสียงคุณยายแหบมากแหบแห้งมากเลยค่ะคอแห้งไม่ได้เอาน้ำมา เสียงเธอ เอาตกใจอะไรเอาปลาทางโน้นก็กระโดด โอ้ เอียงแล้วค่ะเอียงเอียงเอียงตัวแล้วค่ะ เอียงแล้วเอา ยังไม่ไปค่ะ ยังไม่ไปค่ะ ยังจะเดินมาอีกไหมใกล้ขนาดนี้อุ้ยปลาขึ้น เอามา มา คุณยายก็ไม่อยากพูดเสียงดังด้วยอยู่ใกล้คุณยายมากค่ะ จ้องปลาค่ะ ไปเลย <laughs> ไปเรียบร้อยนกตัวนั้น ใกล้คุณยายเกินค่ะ ใกล้มาก อุ้ยปลาน้ำใสๆมองชัดเลยค่ะนู่นนู่น นู่น นกก็มานะคะ ถ้าเขาเห็นปลาขึ้นฝั่ง กาไม่มาค่ะ วันนี้กาไม่รู้ไปทางไหน แต่เสียงดัง อ๋อ ใส่อยู่บนต้นไม้ เสียงดังมากค่ะ เขาไม่บินว่อนเหมือนวันนั้นเลย วันนั้นตัวเงินตัวทองมาเขาจะบินว่อน เหมือนเขาหวงถิ่น ถิ่นชั้น ถิ่นชั้นน่ะนะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวจะลุกขึ้นให้ดูค่ะ นั่น ลุกขึ้นยืนแล้วทีเนี้ย เดี๋ยวกี้คุณยายนั่ง โน่น โน่น ตัวเล็กตัวน้อยมากันเพียบ เยอะมากค่ะ ปลาหมอคางดำหรือเปล่าเยอะขนาดนี้ โอ้ ดูใกล้ๆสิ เยอะมากค่ะ เป็นแผ่น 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 เป็นแถว นู่นน่ะ ตามฝั่งมาเลยค่ะ นู่น คุณยายไม่เดินไปอีก คุณยายก็จะอยู่กับที่ตรงนี้แหละ อ้าว มาอีกแล้วเสียง เขาไม่พักเที่ยงเนาะ นู่นน่ะ อยู่ไกลๆฝั่งมันก็เยอะ นู่นน่ะ ภาพบรรยากาศในบึงใหญ่ค่ะ เต็มฝั่ง วิบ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  โอ้โห โอเคนะคะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ภาพที่บึงใหญ่เหมือนเดิม เสียงจักจั่นก็ร้องดังมากค่ะ เสียงเครื่องก็ดังเหมือนกัน ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ พาชมนกชมปลา ตัวเงินตัวทองค่ะ โอ้ มาอีกแล้ว ดังมาเป็นรอบๆ รอบๆค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม บ้านคุณยายกับหลาน หลาน JR ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ มาแล้ว เอ้ย เสียงดังมาอีกแล้ว เสียงเครื่องตัดต้นไม้ ตัดแต่งต้นไม้ค่ะ คุณยายก็อยู่ริมบึงพอดีก็เสียงดังฟังชัดมาก นู่นปลาเป็นแถวค่ะ ไปนู่นเลย บายบาย ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ